เอมี่รีวิวความน่ารักของนักร้องหนุ่มคนนี้ หลังพามาเซอร์ไพรส์ซีในวันเกิด จัดเซอร์ไพรส์ฉลองวันเกิดให้คุณสามีแบบอบอุ่นและเรียบง่ายสุดๆสำหรับคู่ของซีศิวัฒน์และเอมี่ กลิ่นประทุม อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของเอมี่ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความสุดประทับใจ ระบุว่าอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ คือเชิญน้องนนทนนท์มาร้องเพลงในงานด้วยเพราะพี่ซีคือฟังเพลงของนนท์แบบตลอดเวลา ขอบคุณนนท์มากๆเลยนะที่มาให้ตอนติดต่อนนท์แบบน่ารักมากเลยน่ารักจริงๆจากที่ชอบอยู่แล้ว ยิ่งทำให้ชอบมากกว่าเดิมไปอีกอะไรก็ได้พี่อะไรก็ได้เต็มใจมาให้อยากทำให้พี่มี่พี่ซีไม่คิดค่าตัว ไม่เรื่องมากสักอย่างเลยอ่ะด้วยความที่งานเป็นงานเซอร์ไพรส์นนท์เลยต้องไปแอบอยู่ห้องกัปตันเรือ ซึ่งมันก็ร้อนใช้ได้เลยต้องคอยหลบตลอดเพราะห้องน้ำก็อยู่ชั้นนั้นนนท์ก็ทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจ และรอยยิ้มตลอด จนนาทีที่ออกมาพี่ซีคือตกใจตามด้วยรอยยิ้มหน้าบานคือดูออกว่าดีใจสุดๆได้ร้องเพลงคู่กันไปอีกโอ้เยย คุณศิวัฒน์ฟินสุดๆและนอกจากตัวพี่ซีจะชื่นชอบนนท์แล้วตัวมี่เองนี่แหละที่ปลื้มสุดๆรวมทั้งเพื่อนๆอีกชั้นด้วยเยยชอบกันใหญ่ขอบคุณนนท์อีกครั้งนะที่มาสร้างรอยยิ้มสร้างสีสันให้พี่ พี่ซีและเพื่อนๆของพี่งานหน้าเอาอีกนะสัญญาจะไม่ให้ต้องแอบในที่ร้อนๆอีก